สวัสดีค่ะถึงวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ พาทุกท่านมาที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีค่ะ มาดูกันว่าโครงการนี้นอกจากจะเป็นพื้นที่ชายแดนที่เป็นความมั่นคงของประเทศแล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ที่พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันกับทางผอ.สันติพันธ์พันธุขันธ์นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูบรรยากาศวันนี้บรรยากาศแล้วก็วิวสวยมากๆเลยนะคะ ทุกท่านคะนี่คือห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองนะคะจริงๆแล้วคือก่อนหน้านั้นลักษณะภูมิประเทศตรงนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
ต้องถามท่านผอ.ก่อนว่าก่อนหน้านั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะถึงได้มีแนวคิดในการสร้างห้วยพลานเสือตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ ก็กราบเรียนอย่างนี้ครับ เดิมทีพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา นะครับ น้ำไหลแรงนะครับ แล้วก็เป็นเขต ติดต่อกับเพื่อนบ้านนะครับ ก็สมัยปี 2528 นะครับท่านดำริให้สร้างนะครับ
ค่ะ
เขื่อน เพื่อความมั่นคงครับ เขาเรียกว่าเขื่อนพลานเสือตอนล่างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ตัวเขื่อนที่ปิดกั้นของลำน้ำห้วยพลานเสือนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งก็เลยไปอีกสักประมาณ 1,000 เมตร ก็จะเป็น เขื่อนที่เชื่อมติดกันนะครับ ติดลำห้วยพึ่งครับ ก็เลยเกิดโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
โครงการ โดยกรมชลประทานนะครับ ได้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับ ใช้เวลา 1 ปีครับ ก็ก่อสร้างจนแล้วเสร็จครับ
ค่ะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะอ่างเก็บน้ำลักษณะแบบไหนคะที่ตั้งตรงนี้
ครับ ภูมิประเทศโดยทั่วไปแล้วก็ข้อมูลของอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นเขื่อนดินนะครับ มีความยาวทั้งสิ้น 1,170 เมตรนะครับ ความสูงของสันเขื่อนนะครับอยู่ที่ 13 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เก็บน้ำได้ทั้งหมด 5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวห้วยพลันเสือตอนล่างนะครับ มีการบริหารจัดการร่วมกับด้านบนจะมีห้วยพลานเสือตอนบนอยู่อีกอ่างหนึ่งครับ
ค่ะ
ตัวนั้นมีความจุอยู่ที่ 5 ล้านครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะและนอกจากนั้นเองพื้นที่ตรงนี้เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ติดกับแนวชายแดน
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นป้อมปราการที่สำคัญในการที่จะเป็นความมั่นคงให้กับประเทศด้วย
ครับ
อยากให้ท่านผอ.ได้ขยายความตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็หลังจากที่เราสร้างเขื่อนนะครับก็เกษตรกรนะครับทั้งที่อำเภอน้ำยืนนะครับแล้วก็ที่อำเภอนาจรวยนะครับได้ร่วมกันใช้ประโยชน์ที่เขื่อนนั้นในการพัฒนาอาชีพนะครับก็มีพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนที่ได้รับประโยชน์จากการสร้างเขื่อนก็รวมแล้วประมาณ 6,000 ไร่นะครับ ชาวบ้านทั้งสองตำบลก็ได้มีอาชีพนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ สร้างเศรษฐกิจนะครับรวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในบริเวณนี้ได้ดีขึ้นครับ
ค่ะแล้วในสมัยอดีตเห็นว่าพื้นที่ที่จะเหมาะในการสร้างเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องบกใช่ไหมคะที่จะมีลำห้วยอยู่2ลำห้วยเนี่ย
ใช่ครับ
มาอยู่ด้วยกัน ท่านผอ.คะลำห้วยทั้ง2ลำห้วยนี้คือถือว่าเป็นพื้นที่ที่มันมีความสำคัญที่เราจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้พี่น้องเนี่ยเรามองเห็นประโยชน์ตรงนี้ยังไงบ้างคะณตอนนั้น
ก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราปิด ลำห้วยทั้งสองเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับก็พี่น้องประชาชนทั้งสองตำบลนะครับทั้งสองอำเภอที่อยู่ติด ที่ห้วยพลานเสือก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับในการทำการเกษตรครับ
ค่ะแล้วในตลอดทั้งปีเนี่ยนะคะเราจะเห็นลักษณะของห้วยพลานเสือจะเป็นลักษณะแบบนี้คือจะมีน้ำตลอดไหมคะ
อย่างนี้ครับ น้ำที่ห้วยพลานเสือเนี่ยตัวพื้นที่อ่างเนี่ยครับมีพื้นที่ประมาณ 11 ตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีเขาเรียก watershed นะครับเป็นพื้นที่รับน้ำฝนประมาณ 150 ตารางกิโลเมตร มีปริมาณน้ำไหลผ่านตัวเขื่อนทั้งหมดตลอดทั้งปี 50 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับซึ่งตัวเขื่อนเราเนี่ยเก็บได้แค่ 33 เพราะฉะนั้นน้ำที่นี่ก็ยังถือว่าน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ถึงเวลาหน้าฝนก็น้ำก็จะเต็ม 100% ทุกปีครับที่ห้วยพลานเสือแห่งนี้ครับ
ค่ะแล้วทีนี้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ได้มาใช้ประโยชน์ในอ่างนี้ร่วมกันในแง่มุมไหนบ้างคะ
อ๋อในส่วนของกรมชลประทานนะครับ เรามีหน่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมครับก็เราจะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็อาสาสมัครชลประทานนะครับที่เข้ามาดูแล ตัวอาคารชลประทานนะครับ ตัวเขื่อน แล้วก็มีกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ จัดสรรการใช้น้ำแบ่งปันให้ได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันครับ
ค่ะและนอกจากนั้นนอกจากเรื่องของการใช้ประโยชน์ในเรื่องของน้ำแล้วยังมีเรื่องของอย่างอื่นด้วยไหมคะทั้งอาจจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เรื่องของการปศุสัตว์อะไรแบบนี้เรา
ครับอันนี้ก็โอ้เป็นคำถามที่ดีมากครับ ก็มีครับ ของเราก็มีเรื่องประมงครับ ปล่อยปลาแล้วก็มีการทำประมงในอ่างอยู่ครับ แล้วก็ในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับ ทางอบต.ก็มาทำท่านจะเห็นว่ามันมีจุดเช็คอิน มีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปสำหรับชาวบ้านได้มาพักผ่อนหย่อนใจยามเย็นครับ แล้วก็มีงานมีอะไรก็มาจัดที่นี่เป็นประจำครับ
ค่ะนอกจากนั้นก็อยากให้ท่านผอได้แนะนำหน่อยว่านอกจากจะมาที่นี่แล้วสิ่งที่จะได้พบเห็นครั้งแรกที่เข้ามาห้วยพลาญเสือจะได้เห็นอะไรจะสัมผัสอะไรนอกจากพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวจุดเช็คอินอะไรต่างๆจะได้เห็นภูมิทัศน์อะไรบ้างคะอยากให้แนะนำจุดแรกเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ครับ ครับก็ในส่วนของห้วยพลานเสือนะครับ จุดแรกเลยก็เป็นจุดเช็คอินนะครับซึ่งอยู่ริมด้านซ้ายของตัวเขื่อนนะครับ
อืม
ท่านก็จะเห็นเป็นจุดท่องเที่ยวมีร้านอาหาร แล้วก็มีศาลาที่พักนะครับ
อืม
ส่วนด้าน ขวามือก็จะเป็น เทือกเขานะครับที่แบ่ง ระหว่างไทยกับเขมรนะครับ เพื่อนบ้านของเรานี่เองครับ แต่ว่าก็ไปมาหาสู่กันด้วยดีนะครับ คนที่นี่ก็รักสามัคคีกันดีครับ อยู่กันอย่างมีความสุขครับ ก็ ชาวบ้านก็ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะองคมนตรีก็ท่านก็เสด็จที่นี่นะครับ
ค่ะ
เพื่อติดตามแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านที่นี่เป็นประจำอยู่ครับ
อืมค่ะและนอกจากโครงการห้วยพลาญเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วนะคะเรายังจะมีโครงการที่เป็นการต่อยอดในอนาคตไหมคะในเรื่องของการสร้างอ่างเก็บน้ำแบบนี้แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชนด้วยค่ะ
ครับในส่วนของการเพิ่มพื้นที่และก็จำนวนอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้ของกรมชลประทานก็มีการศึกษานะครับ พัฒนามุ่งเน้นไปที่การเก็บรักษาและก็ต่อยอดนะครับของสิ่งที่มีอยู่ อย่างเช่นของห้วยพลานเสือเองนี่ก็มีการต่อยอดนะครับ เราเสริมความจุขึ้นไปนะครับ จาก 30 กว่าล้านเป็น 33 ล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อยอดนะครับ
ค่ะนอกจากนั้นเองที่ผ่านมามีกิจกรรมของชุมชนไหมคะที่มีการทำกิจกรรมเพื่อเป็นสื่อถึงการอนุรักษ์ในพื้นที่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ครับกิจกรรมด้านอนุรักษ์นะครับก็มีครับมีการ ร่วมปลูกป่านะครับเฉลิมพระเกียรติด้านท้ายนะครับของตัวอ่างเก็บน้ำแล้วก็ การกำหนด ฤดูวางไข่นะครับของปลาในอ่างนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ มีปลาในการ จับแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีครับ
อืมค่ะ ก็แสดงว่าในแต่ละปีเราก็จะมีกิจกรรมในลักษณะของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เรื่องของการปลูกป่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วตรงที่เป็นต้นน้ำจริงๆแล้วตรงนี้อยู่พื้นที่ตรงนั้นน่ะคืออะไรคะตรงนั้น
ตรงนั้นเป็น
เป็นพื้นที่ต้นน้ำ
เทือกเขา ชายแดนนะครับของพนมดงรักที่ไหลน้ำไหลมาจาก
ตรงนั้นคือต้นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นพื้นที่ต้นน้ำครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงด้วยทางแนวชายแดนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะและนอกจากนั้นเองอยากจะให้ท่านผอ.ได้แนะนำเพิ่มเติมหน่อยว่าถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนอาจจะได้รับความเขาเรียกว่าอาจจะ
ครับ
มีข้อกังวลเรื่องของการใช้น้ำแบบนี้นะคะเขาจะได้เข้ามาปรึกษา
ครับ
กับใครได้บ้างคะ
ครับก็ กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านนะครับสำหรับกรมชลประทานนะครับเรามีสายด่วนนะครับ1460นะครับเรื่องร้องเรียนถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือหรือว่าให้จะร้องเรียนเรื่องที่ เห็นแล้วไม่ถูกไม่ควรอะไรยังไงก็มีเบอร์1460นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของกรมชลประทานนะครับ พร้อมทั้งเว็บไซต์ของโครงการชลประทานอุบลเองก็มี นะครับสามารถติดต่อแล้วก็ ส่งข้อมูลให้เราได้ครับแล้วก็ยินดีทุกเรื่องครับแล้วก็จะฝากพี่น้องประชาชนว่านะครับการเข้ามาในพื้นที่เขื่อนเนี่ยนะครับก็มันเป็นภาษีของประชาชนนะครับแล้วก็ของเราทุกคนก็เน้นย้ำให้พวกเราช่วยกันดูแลนะครับรักษาความสะอาดนะครับแล้วก็อย่าทำลาย
ค่ะ ค่ะ
ภาษีพวกเราที่ได้ร่วมกันสร้างมานะครับไว้ให้ลูกหลานเราได้ ดูแลสืบทอดต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็น ห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ให้ประโยชน์ทั้งเรื่องของการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคปศุสัตว์ประมงแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ทุกๆท่านที่อาจจะมีโอกาสมาที่อำเภอน้ำยืนนะคะก็อยากจะลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะถือว่าเป็นบรรยากาศที่อากาศบริสุทธิ์มากๆแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะกับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่4กันค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนางสมใจแข็งกล้า ชื่อเล่นชื่อนก อยู่บ้านโนนสูงตำบลโนนประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล ปลูกการเกษตรมีเงาะทุเรียน ชมพู่ ลองกอง มะพร้าว ไผ่ แตง ถั่ว แต่ในแต่ละปีก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันปลูกไปเรื่อยๆ ได้น้ำมาจากอ่างเก็บน้ำพลานเสือก็แม่ก็คันว่าแม่สิโฮดบ่มีน้ำแม่ก็ต้องโทรไปหาเขาหรือโทรติดต่อบ่ได้แม่ก็ต้องไปหาเขาอยู่ กรมชลประทานแม่นบ่ล่ะคะสิมีที่พักเขาอยู่นี่เนี่ยนะคะ แต่ก่อนกระทาธรรมชาติหรือน้ำน้ำห้วยน้ำหยัง จกสาเอาคือจกสาน้ำมันก็บ่หม่อมปีน่ะนาหดหยังข้าวเดียวมันก็เบิดน่ะนา มันบ่คือน้ำอ่างเก็บน้ำพระลานเสือแนวน้ำมันจะเต็มอยู่ตลอด คือจังสีนานี่เพิ่นก็กักเก็บน้ำมันเข้านาแล้งแม่นบ่ล่ะ ก็คือหน้าฝนเพิ่นก็สิปล่อยแบบเต็มที่ให้นะหน้าแล้งก็สิเก็บกักแน่เปิด บ่ได้เปิดถิ่มคือตะกี้นะหน้าฝนนะคือหน้าฝนจะปล่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าคันบ่ปล่อยมันก็ น้ำมันก็จะล้นอ่างน้ำมันจะไหลนะ ก็ดีหลายอย่างคือแม่บ่ต้องไปทำงานทางอื่นแม่นบ่ล่ะบ่ต้องเข้าไปกรุงเทพเข้าไปในเมืองก็ปลูกผักนี่ คือรอบนี้เดือนนี้แม่จะลงแตง ก็พอได้ใส่ได้ซอยในครอบครัวให้ลูกเป็นจ่ายค่าเทอมไปโรงเรียนค่ารถ เบิดแตงแม่ก็ลงทั่ว เป็นว่าเป็นพืชสับเปลี่ยนในเป็นแต่ละปีก็ปลูกนั่นปลูกนี่ไปเรื่อยๆนานา ขอบคุณอ่างเก็บน้ำพระลานเสือ และโครงการพระราชดำริของนายหลวงร9ที่เฮ็ดอ่างเก็บน้ำพระลานเสือให้ชาวบ้านได้ใช้ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเฮ็ดนาเฮ็ดมันเฮ็ดสวนเกษตรเฮ็ดทุกอย่างแหละค่ะเพื่อลูกเพื่อหลาน ไปสืบต่อกันไปโดนๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ไปคุยกับท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีกันแล้วนะคะ ก็ทำให้ได้ทราบถึงเรื่องของโครงการห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งก็สร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นแนวป้องกันชายแดนที่มั่นคง และนอกจากนั้นยังเป็นพื้นที่ปลอดภัย และก็พื้นที่ใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคประมงและก็ปศุสัตว์ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังได้ไปฟังเสียงผู้ใช้น้ำซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆห้วยพลานเสือ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกันด้วยนะคะ แล้วทีนี้เราจะพาทุกคนมาพูดคุยกับพี่ปีชากันบ้างนะคะ ซึ่งท่านเองก็เป็นผู้ที่อยู่ในฝ่ายบริหารจัดการน้ำนะคะ ว่าท่านจะมีการบริหารจัดการน้ำในแต่ละปีอย่างไร และที่สำคัญมีการบริหารจัดการน้ำกันแล้ว พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อย่างไรกันบ้าง ตอนนี้พี่ปีชาอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปีชาคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าพื้นที่ที่เรามายืนคุยกันอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วตำแหน่งของพี่ปีชาเต็มๆนี่คืออะไรนะคะ
อ๋อ ตำแหน่งของผมนะครับก็คือตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่4นะครับ ประจำอยู่ที่โครงการชลประทานอุบลราชธานี
ค่ะ
ครับ
แล้วเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตลอดทั้งปีของโครงการห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำรินี่คือเรามีการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะในแต่ละปีค่ะ
ครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำนะครับก็ในส่วนของ ตามนโยบายนะครับของกรมชลประทานเองนะครับเราก็จะมีการบริหารจัดการน้ำอยู่2ลักษณะด้วยกันนะครับได้แก่การบริหารจัดการน้ำใน
ค่ะ
เพื่อการชลประทานเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม
และลักษณะที่2ก็คือการบริหารจัดการ น้ำเพื่อบรรเทาอุทกภัยนะครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเพื่อการชลประทานนะครับเราก็ จะเป็นการบริหารในช่วงปกติหมายความว่าตามฤดูกาลฝนของทุกๆปีนะครับเราก็จะทำการ เก็บกักน้ำรวมทั้งทำการระบายบางส่วนนะครับที่มีปริมาณน้ำที่มากเกินไปนะครับก็จะอย่างเช่นที่ท่านผู้อำนวยการนะครับได้ให้ข้อมูลไว้ว่าปริมาณน้ำที่นี่มีมากกว่า50ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับอ่างนี้สามารถเก็บกักน้ำได้อยู่ที่ 33.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ งั้นส่วน หนึ่งที่เหลือก็จะทำการระบายออกนะครับแล้วก็เก็บกักไว้ให้เต็มประสิทธิภาพ
อืมค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของโครงการชลประทานนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้กับพี่น้องประชาชนและทีนี้เรื่องของการจัดสรรเรื่องของน้ำให้กับ
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเรามีการหารือกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมทั้งผู้นำในชุมชนมีการบริหารจราจรเรื่องของการจัดการน้ำให้กับชาวบ้านยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำเพื่อการชลประทานหรือเพื่อชาวบ้านเนี่ยนะครับก็คือ หลังจากที่เราเก็บกักน้ำนะครับ ได้เต็มศักยภาพแล้วที่
ค่ะ
33.5 ล้านนั่นเนี่ย ก็หลังจากสิ้นฤดูฝนนะครับก็จะเป็นเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกนอก ในฤดูแล้ง
ค่ะ
นะครับก็น้ำต้นทุนตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่จะใช้เพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้งก็จะสามารถให้ ประโยชน์ให้แก่ทำประโยชน์ให้แก่ราษฎรได้นะครับ ปริมาณจากน้ำต้นทุน 33.5 ล้านนี้นะครับก็จะสามารถปลูกข้าวได้ประมาณ 1,000 ไร่ นะครับในช่วง
อืมค่ะ
การทำเกษตรหรือว่าปลูกข้าวนาปรังครับ
ค่ะแล้วโดยส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้เขาจะปลูกข้าวเป็นหลักใช่ไหมคะมีข้าวนาปีแล้วก็นาปังนอกจากนั้นยังมีการบริหารจัดการน้ำในส่วนพืชอื่นๆด้วยไหมคะในพื้นที่ตรงนี้อะค่ะ
ก็ในพืชอื่นๆก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับก็ได้แก่มีปาล์มและก็มีมัน
ค่ะ
นะครับซึ่งในพื้นที่ก็จะมีแหล่งรับซื้อนะครับเกษตรกรส่วนหนึ่ง ก็จะทำการเพาะปลูกเพื่อส่งตลาดส่วนนี้ส่วนหนึ่งแต่โดยหลักแล้วก็คือเป็นเกษตร เชิงข้าวมากกว่า
อืมค่ะถือว่าการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ตรงนี้
ครับ
ถ้าเรามีการจัดสรรไปอะถือว่าการใช้น้ำเพื่อการเกษตรมากกว่าการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคไหมคะสัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ สัดส่วนปัจจุบันก็คือการใช้น้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยอยู่ที่ ร้อยละ 90% นะครับในการทำเกษตรนั้นอีก 10% เนี่ยก็จะเป็นน้ำเพื่อเราสงวนไว้นะครับ
อืม อืมค่ะ
สงวนไว้เพื่อการ ใช้ในยามวิกฤต
อืม
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการบริหารจัดการน้ำในแง่ของโครงการชลประทานแล้วทีนี้เผื่อมันไม่เป็นไปตามปกติในแต่ละปีอาจจะมีเหตุเรื่องของอุทกภัยวาตภัยหรืออะไรที่ต้องมีการบริหารจัดการน้ำตรงนี้มันแตกต่างจากการบริหารจัดการน้ำของโครงการยังไงบ้างคะ
ในยามวิกฤตนะครับคือจะมีวิกฤต2อย่างคือในช่วงของฤดูอุทกภัย
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดมีพายุ
อืม
นะครับอ่างตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการชะลอปริมาณน้ำที่มากนะครับเพื่อไม่ให้ลงไปสู่ ทางตอนล่างนะครับเพื่อลดผลกระทบแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในลุ่มน้ำหลักที่อยู่ตอนล่างครับ
อืม ค่ะแล้วทีนี้ประชาชนในพื้นที่ทั้งผู้นำชุมชนหรือว่าชาวบ้านเองเขามีส่วนร่วมหรือว่าเรามีการบูรณาการทำงานร่วมกับชุมชนไหมคะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำร่วมกันกับชาวบ้านนะครับก็คือประจำทุกปีเราจะทำการประชุมกันปีละ2ครั้งนะครับได้แก่ ก่อนฤดูฝนและก็หลังฤดูฝนก่อนฤดูฝนนี้เพื่อนะครับเพื่อให้ ชาวบ้านนะครับ ได้รับรู้รับทราบนะครับในเรื่องของ ปริมาณน้ำต้นทุนที่จะเข้ามาในอ่างของเราในการ
ค่ะ
ที่จะเตรียมรับมือร่วมกันนะครับแล้วก็เตรียมสถานการณ์หากมีน้ำมากเราก็ทำการระบาย
อืม อืม
นะครับหากมีน้ำน้อยนะครับเราก็จะ มีน้ำต้นทุนตรงนี้ที่จะทำการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงฤดูฝนที่เกิดกรณีภัยแล้งเกิดขึ้น ส่วนในหลังฤดูฝนนะครับเราก็จะทำการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้ทราบว่าน้ำต้นทุนในอ่างเรามีปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ นะครับที่ทำการเกษตรครับซึ่งจะ ทำให้เกษตรกรสามารถตัดสินใจได้ว่าจะสามารถทำเกษตรได้ เพียงพอหรือไม่นะครับ
อืมค่ะค่ะและนอกจากนั้นเรื่องของโครงการห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำริในอดีตกับณปัจจุบันนี้มันให้คุณประโยชน์หรือว่าความแตกต่างที่เกิดขึ้นรวมทั้งวิถีชีวิตมันมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็สำหรับประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำห้วยพระลานเสือนี้นะครับก็ตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ท่านในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งน้ำนะครับเพื่อการเกษตรและก็ชุมชนแก่ราษฎรนะครับมอบให้แก่ราษฎรเพื่อใช้ในการทำเกษตรเป็นหลัก ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันก็ วิถีชีวิตของเกษตรกรเองก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่และก็มีการทำเกษตรอยู่ต่อเนื่อง
อืม
จากรุ่นสู่รุ่นนะครับจบจนปัจจุบันนะครับนั้นเรื่องในการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปมากกว่า
อืมค่ะแล้วนอกจากโครงการห้วยพลานเสืออันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วนะคะยังมีโครงการอื่นๆอีกไหมคะในพื้นที่ตรงนี้บ้าง
ครับสำหรับในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอยู่ทั้งสิ้นปัจจุบันเนี่ย มีอยู่ 5 แห่งด้วยกันนะครับได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนบนซึ่งจะเห็นอยู่ทางข้างหลัง
อืมค่ะ
นะครับก็จะเป็นอีกอ่างหนึ่งเป็นอ่างแรกเลยนะครับที่ดำเนินการก่อสร้างก่อนที่จะมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนล่างติดตามมา
ค่ะ
นะแล้วก็ตามด้วยอ่างเก็บน้ำห้วยจันลาที่อยู่ใกล้เคียงกันอีก ไล่ลำดับลงไปจนถึงตัวเมืองจังหวัดตัวเมืองอำเภอน้ำยืนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยจันลานะครับอ่างเก็บน้ำห้วยวังใหญ่ นะครับ รวมถึงที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ก็คืออ่างเก็บน้ำ ลำห้วยบอนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับในการให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการ ตามพระราชนิทานของพระองค์
อืม
พระราชนิทานของพระองค์ก็คือเรื่องของสืบสานต่อยอดนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าให้ประโยชน์นะคะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยและที่สำคัญโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ทำเลตรงนี้นะคะนอกจากจะให้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้น้ำเพื่อการเกษตรเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็ยังเป็นป้อมปราการที่สำคัญในการที่จะเป็นแนวชายแดนเพื่อความมั่นคงของประเทศด้วยนะคะอยากจะให้พี่ปรีชาได้เน้นย้ำกับคุณผู้ชมหน่อยถึงความสำคัญด้วยค่ะ
สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนล่างนะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับได้ ดำริไว้และมอบไว้ให้แก่ประชาชนนะครับชาว ตำบล โนนสูงนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ แก่พี่น้อง ราษฎรในพื้นที่รอบข้างโดยทั่วกันนะครับก็อยากจะฝากไว้ทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลและบำรุงรักษาร่วมกันครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่นะคะของพี่น้องในพื้นที่ด้วยในการที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันและนอกจากนั้นก็ยังมีเขาเรียกว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่รายล้อมด้วยก็ถือว่าสร้างคุณประโยชน์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์กันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปรีชามากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการและก็พูดถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์และก็การบริหารจัดการน้ำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ